วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นายจันทบาล อายุวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อเชิญไปประดิษฐาน ณ สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เทศบาลเมืองหนองสำโรง จัดโครงการอบรมให้ความรู้การดูแลสุขภาพสุนัขและแมว เพื่อป้องกันโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน และการทำหมันสัตว์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ออกซ่อมแซมและติดตั้งกระจกโค้งจราจรภายในเขตเทศบาล เพื่อความปลอดภัยในการสัญจรของพี่น้องประชาชน เจ้าหน้าที่กองช่าง ดำเนินการซ่อมแซมบ่อพัก เชื่อมฝาท่อ ขุดลอกท่อระบายน้ำ และตัดกิ่งไม้ที่รัดสายไฟภายในเขตเทศบาล เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน